Test test ได้ยินไหม น่าจะได้ เฮ้ยเห็นหรอวะ โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่น เกมผี เออ เป็นเกมผีใน Roblox ปะเดี๋ยว ขอ test ก่อน มัน มันได้ยินใช่ไหมแป๊บแป๊บแป๊บขอ test ก่อนนะฮะ เออเพลงที่อะไรดีโอเคได้ยินได้ยิน โอเค ลูกก็มาเล่นเกมผีใน Roblox นะฮะ ใครอยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะฮะ หลังจากที่กูไม่ได้อัดคลิปมานาน วันนี้ก็จะมาเล่นเกมผีกัน โอเค อุ้ยเชื่อเชื่อเชื่อโคตรค้างเลยสัสเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนี่โอ้โอ้โอ้โอเคปิดแม่ง ประมาณนี้ น่าจะพอละ ไม่นะมันเปลี่ยนตัวนูบกูด้วยสนุปอันนี้แบบ ยังไงวะ <laughs> โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราไปด้วยนะ โอเค ไอสัตว์ <laughs> ไอสัตว์ เฮ้ยใครก็ได้มากับกูหน่อยดิ ผมเคยเล่นสองคนไปแล้วนะสองคนก็แบบพอดีอยู่นะเออ แล้วกูก็ได้เพื่อน ดีๆด้วยวันนี้วันนี้วันนี้เพื่อนกูเคยเล่นมาแล้วเพื่อนนี่นี่นี่ สีวิไทย เนี่ยเพื่อนเข้าเข้าเข้าเร็ว ไม่ กูได้โอเค ไม่กูไม่ยอมจะต้องมี ออกละ จะต้องมีคนมาเล่นกับกู กูไม่ยอม ต้องมีคนมาเล่นกับกูเท่านั้น ไอ้เชี่ยกูคิดว่าคลิปยาวเหรอไอ้เหี้ย คิดว่าคลิปยาวแน่ๆเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยใครก็ได้นี่มาอยู่กับกูดิ เยโดเพื่อน ได้อยู่นะ เพื่อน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  เพื่อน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  ไม่เพื่อนมันครบแล้วเพื่อนมึงออกไปเลยเฮีย เพื่อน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 ไอ้เฮียมึงก็เอาเอาออกออกออกเข้าเข้าเข้าอยู่นั่นแหละสัตว์ โอ้สรุปอยู่ในห้องนี้ไม่สามคนเนี่ย ใครเออนี่นี่นี่สามคนแล้วสามคนแล้ว ควยเอาควย โอ้กูไม่ได้เล่นหรอกวะเนี่ย เข้าเลยเข้าเลย แล้วหนึ่งวิท้ายหนึ่งวิท้าย เย่ได้เล่นละมึงพวกมึงออกไม่ได้เลยนะไอ้เหี้ย อันนี้ครั้งที่สามที่เล่นนะ ครั้ง ครั้งที่หนึ่งก็กลัวอยู่นะ เออ ครั้งครั้งที่สองก็แบบเอ้ยก็ยังกลัวอยู่อันนี้ครั้งสามไม่รู้จะกลัวไหม ไอ้ตัวกูวะไอ้เหี้ย คิดเพย์โอเค ไม่ต้องเฮียอะไรมากหรอก มาเพื่อนเพื่อนเพื่อนตามตามเพื่อนตามเพื่อนมานี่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 กดชิปเพื่อนกดชิปวิ่งเพื่อน นี่เพื่อนมาถ่ายรูปก่อนเพื่อนถ่ายรูปตรงนี้ก่อนเพื่อน โอเคเพื่อน โอ้ยไอ้เหี้ยเออไฟฉาย เร็วเพื่อนเร็วเพื่อน ไอ้สัตว์ เป็นแบบนี้แล้วเพื่อนเพื่อนไม่ต้องกลัวหรอกเพื่อนเดี๋ยวเราพาไปเพื่อนมานี่มานี่ มันเปิดไม่ได้หรอวะ ต้องไปจุดเซฟก่อนนะ กดไม่ได้เหมือนเดิม จุดเซฟมันกดไม่ได้ เอาเพื่อนกดอีกดีโด ตอนนี้เลยเพื่อนมันน่าจะมีผีเพื่อน ตอนที่กูเล่นครั้งแรกมันมีมืออาชีพเพื่อนนั่นแหละกูกูมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมกูเจอผีเอ๊ะเลยเฮีย เพื่อนเพื่อนเพื่อนรอด้วยเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเปิดก่อนไงขวดน้ำเอาไม่ได้อีกสัก ไม่มีใครอยู่ก็ไม่อยู่หรอกไอ้เหี้ย อยู่ให้โง่ไงสัส ไปไปไปวิ่งแล้วก็วิ่งวิ่งแล้วก็วิ่ง ตรงนี้เพื่อน โอเคเพื่อนจะกดไปแล้วเราไม่ต้องกดหรอก เนี่ยเพื่อนกดไปละ ไหนว่าผีเพื่อน ไปเพื่อนไปที่บ้านเพื่อนปะปะปะ เนี่ยกูกระโดดขึ้นตรงนี้เหมือนกันไอ้สัส มาเป็นกลุ่มเลยศาสตร์ ยังไม่ได้เหรอ นี่ มึงเปิดทำไม ตอนนี้แหละเพื่อนผีมันจะมาแล้วเพื่อน เพื่อนตรงนี้แหละเพื่อนผีจะมาแล้วเพื่อน อย่าไปเพื่อนผีมันจะไปตรงนี้ เอา ไม่มาวะ ว้ายมันยังชอบเสียน้ำเพี้ยอะไรเหรอควาย ก็ชากเสียงทำเพี้ยอะไรล่ะตกใจหมดเหี้ย ตกใจแทบตายเลยขนลุกยันตูดอะเหี้ย ไอ้สัส เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เหมือนเดิม โอ้ยเชี่ยขันชิบหายเลย มันจะมีตรงนึงที่เปิดได้และสามารถไปแอบได้ จะมืดอีกละไอ้ซาดเอ้ย ขังตัวเองไว้ในห้องน้ำ โอ้ยเชี่ยกูคันว่ะยุงกัดเดี๋ยวกูเปิดพัดลมก่อน ไอ้เชี่ยกองมาอยู่ในห้องน้ำไอ้สัตว์ เพื่อนเพื่อนเพื่อนจุด save ก่อนเพื่อน เพื่อน save ก่อนเพื่อนมา save ก่อนเพื่อน ไม่งั้นพวกเราจะไม่มีจุด save นะเพื่อน เอาเพื่อน save เหรอเพื่อน <laughs> เพื่อนมาก่อนหน้านี้เหรอเพื่อน โอ้ยเชี่ยยังไม่หายคันเลย มันจะมีผีเพื่อนตรงเนี้ย เราจำได้แม่นมาก แต่ครั้งที่สองกับสามนี่ไม่มี ให้ไวนะเพื่อน select time ขังตัวเอง โอ้ยเหี้ยยังคันอยู่เลยไอ้สัสเลย โอ้โหไม่น่าแหละยุงเต็มเลยสัสเลย เฮ้ ไอ้เหี้ยทิ้งกู เพื่อนเจอผีเรียบร้อยแล้วฮะหัวหน้า เราจะอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ย ก็เชื่อกูไม่ไหววะ โอ้ยเพื่อนเพื่อนมาพอดีเลย เพื่อนหายเพื่อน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 ตายใช่ไหมเพื่อนตายใช่ไหม อย่าโกหกเลยเพื่อนเพื่อนตายใช่ไหมเพื่อนเสียไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็เพื่อนก็ตายหา ว้ายเฮียก็ชาเขียนทำเฮียหาพ่อมึงอะควาย ไม่นะเพื่อนกูตายแล้วเพื่อน โอ้ยยุงก็กัดกูเพื่อนคันชิบหายเลยเพื่อน อันนี้ไม่ได้อัดตอนดึกนะฮะ เช้าโคตรเช้าเลย เพิ่งต่อใหม่ได้เนี่ย iPhone เออ Apple เออกูอยู่ในห้องนี้เลยสะ โอ้โหปิดไฟโคตรมืด อืมคันชิบหายเลย โอ้ยเชี่ยกูตกใจหมดเลยเฮีย เพื่อนกูได้ยินเสียงหมาร้องว่ะ รู้หูกูฝาดว่ะเพื่อนกูได้ยินเสียงหมาร้องว่ะ มึงจะเปิดไปทำหาพ่อมึงกับควาย มึงเปิดทำไม เออจะออกไปก็ออกไป ฟรี สัตว์ ไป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  เราจะทำตามซื่อตรง ชโดเพื่อนเพื่อนทำให้มันมาได้แล้ววะ เพื่อนมีคนเย็ดกันอยู่ในนั้นวะ ไอ้สารมึงไปสิมึงมึงจะนิ่งหาพ่อมึงอะ ไม่นะ มีคนเย็ดกัน เขาทำเสียงคางอยู่ตรงนั้นนะเพื่อนมีคนเย็ดกัน มีคนเย็ดกันเพื่อนเพื่อนอย่าไปเพื่อนมันมีคนเย็ดกัน <laughs> มันมีคนเย็ดกันเพื่อนเพื่อนอย่าไปเถอะ ดูนะมันจะขึ้นขีดแดงไว้ ดูฮะดูจะขึ้นขีดแดงไว้โอ้ยเชี่ยกูเสียวสวนหลังจริงๆเลยสัตว์ เพื่อน ไม่คนเย็ดกันอีกแล้วตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป เห็นแต่ชื่อไม่เป็นไร ไม่มีคนเย็ดกัน ยิ่งไปเสียงยิ่งใกล้ไอ้สัตว์ ไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราตามนายไปเพื่อน สรุปมึงจะไปไหนเนี่ย เฮ้ยเพื่อนมีคนเย็ดกันเหรอเพื่อนเอื้อเอื้ออยู่นะ ตอนแรกกูรู้ว่าเสียงหมาไอ้เหี้ย ที่ไหนได้เสียงคนเย็ดกันไอ้สัตว์ แน่ใจใช่ไหมเพื่อนเอา แน่ใจใช่ไหมเพื่อนว่าเรามาถูกอะ ใช่ไหม โอ้อยู่อันดับรองของเราแสดงว่าน่าจะมาถูกแหละ เออ นั่นเวลาให้กูพักได้เกาสักทีไอ้สัส เกาเกา โอ้ไปเร็วเพื่อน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  โอ้ไฟฉายมันก็ไม่ทำงานน้อยสัตว์เลย เพื่อนกูเจอเหี้ยอะไรไม่รู้ ไฟฉายกูไม่ทำงานเหรอเพื่อน โอเค ว้ายเพื่อนยืนเหวอ เฮ้ย ตุ๊กตาผีสิงกับ ตัวเฟดดี้หนึ่งตัว อ้า อ้า อ้ามึง แหวพ่อมึงสิควาย เฮียอะไรโอ้กูรู้แล้วตัวเฮียอะไร ไปละไม่อยู่ละ เพื่อนเพื่อนยังรอดอยู่ใช่ไหม โห คดี ออกข่าวเลยเฮีย ออกข่าวคดี ชายหนุ่มสี่คนก่อเป็นกลุ่มไปเจอผีสาวและตายหาภายในคดีนั้น ผู้ต้องสงสัยก็คือพ่อกับแม่มันนั่นแหละควาย ผู้ต้องสงสัยคือมือถือ ติดคดีหนังสือพิมพ์ เพื่อนเพื่อนไปไหนเหรอเอ้ยมีรอยช้ำด้วยใส่มาเดินเที่ยอะไรมาหรือเปล่า โอ้ มันจะมีเสียงคนยึดกันอีกปะ อ่ะไปจะกินไม่ออกกูไม่อยู่ละเหี้ยกูไปละ ฟี่ เพื่อน ฟี่ฟี่ฟี่กูตกเขาเลยเหี้ย อุ้ย เออไม่นะ คนที่ลองอยู่ดับสองของเราได้หายไปแล้ว เห็นเจ้านั่นไหม อ่ะแล้วควายอะไรอ่ะ กู คิดว่ากูกลัวเหรอฮะคิดว่ากูกลัวเหรอเออกูกลัวทำไมอ่ะ <laughs> ก็กูกลัว ไปดิเพื่อนมึงก็ไปสิมึงเป็นคนนำอ่ะมึงรู้อ่ะแล้วกูอยู่ด้านหลังเอง ไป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  ก็เดินแบบนี้ ไม่ทันเขาแน่ ไปเพื่อนนำต่อไปเพื่อน อืมอืม ไม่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 ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไปไม่แต่มันจะไม่สว่างก็เถอะ เพื่อนเราก่อนเพื่อนกูไม่อยากอยู่หลังแล้วเพื่อน กูอยากอยู่กลางมากกว่า แล้วควายอะไรอ่ะ สัตว์ มึงไปอยู่กับผีตานีไปเหี้ย เฮ้ยขนลุกยันตูดแล้วกู อย่าบอกนะว่า กูตายถาวรอะ หรือเปล่า ยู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 เลยวะ กูอ่านไปสักทีไม่ออกเออไม่มีเวลาให้กูเกาขาสักทีเหี้ย แล้วกูอยู่ไหนอะ เคปิดไฟฉายไว้เหมือนเดิมเนี่ย <laughs> ไม่นะ ไม่กลัวแล้ว โอ้ยเหี้ยกูตกใจหมดไอสัตว์ อ๋อบ้านที่คุณบ้านที่คนเย็ดกันเหรอ อ๋อเพื่อนกูเข้าใจแล้วเพื่อนบ้านที่คนเย็ดกันโอเคน่าจะไม่ใช่ คุณคุณ เพื่อน คุณมากเลยเพื่อน ไม่ไม่เพื่อนไม่ไม่ไม่มีพี่มีพี่มีพี่เพื่อน no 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 ไม่มีพี่เพื่อนมึงจะไปก็ไปไหนเหี้ย มันมีผีเพื่อน ถ้ากูเปิดไมค์คุยกันได้น่าจะดี เออมันก็เปิดไมค์คุยกันได้เฮ้ยจะไปกูไม่มีผี ตายแล้วกูไม่รับประกัน นั่นไงผี ผี ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อมึงสิ ตลกยันตายเลยเหี้ย โอ้โห กูเจอกูเจอดักหลังแล้วเหี้ย ไม่ในเซิร์ฟเหลือกูคนเดียวโอเคนะฮะท่านผู้ชมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะฮะ ในเซิร์ฟมีแต่กูคนเดียวเนี่ย เอาเป็นว่าใช่เล่นเลย เกมผีเกมนี้ก็น่ากลัวมากเลยแล้วสักกูขนลุกยังตูดเลยเฮีย โคตรขนลุกเลยแต่ตอนนี้กลัวมาก แต่ก็อาจจะ เดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยอัดคลิปหน่อยนะคะเพราะก็ ติดนู่นติดนี่อยู่ นะ ก็ไม่ได้ติดหรอกแต่ว่ามวน คาเล่นเกมอื่นอยู่ไม่มีอะไรจะอัด คือตอนนี้ก็เพิ่ง เออ เออต่อต่อสายไม่เสร็จอะ เออ ครั้งต่อไปอาจจะได้อัดเอ้ครั้งต่อไปอาจจะได้อัดโอสุก็ได้ โอสุไม่ก็ Roblox แต่ที่รู้น่าจะไม่ได้อัด Minecraft แน่ๆเพราะว่า Minecraft เหมือนจะมีปัญหา หรือว่าบางทีจะเอ้ยหรือว่าบางทีอาจจะได้ แบบไปสร้างไปสร้าง map Roblox ก็ได้นะ เพราะตอนนี้ผมก็ยังสร้างอยู่นะเออ นะ ก็ ภายในคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายวิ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 ก็เล่นอยู่ตรงนี้เลยสัสเลย บ๊ายบาย <laughs> เออแค่นี้แหละบ๊ายบาย